กรรม และวิบากกรรม พระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ พระพุทธเจ้า พระองค์สอนพุทธบริษัททั้งหลายให้เชื่อต่อกรรม เชื่อต่อผลของกรรม เชื่อต่อวิบากของกรรม ให้เชื่อต่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ถ้าใครเชื่อต่อกรรม เชื่อต่อผลของกรรม เชื่อต่อวิบากกรรม เชื่อต่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ผู้นั้น ไม่ทำบาปทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ที่แจ้งหมายถึง ไม่ทำบาปด้วยกาย กายไม่ทำบาป ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดมิจฉากาม วาจาไม่ทำบาปที่แจ้ง ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดคำสำราก เพ้อเจ้อ ที่ลับคือใจ ใจไม่โลภ ใจไม่โกรธ ใจไม่หลง ไม่มีความอิจฉาพยาบาทใคร มีใจประกอบไปด้วยเมตตา เจริญเมตตาพรหมวิหารทั้งสี่ เมตตาความรักใคร่ปรารถนาให้ผู้อื่นและสัตว์อยู่เป็นสุข ไม่มีความคิดเบียดเบียนอยู่ภายในใจของตน ไม่มีความอิจฉาพยาบาทใคร กรุณา ความสงสาร คิดจะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ มุทิตา ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี อุเบกขา ความวางเฉย ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ เมื่อผู้อื่นถึงคราววิบัติ วางใจให้เป็นธรรม กลางๆนี้ ไม่ทำบาปทั้งในที่ลับ คือที่ใจ ไม่คิดในสิ่งที่เป็นบาป ไม่คิดในสิ่งที่เป็นทุจริต สิ่งที่ไม่ดี คิดขึ้นในใจ ไม่คิดอารมณ์ไม่ดีมาหล่อเลี้ยงหัวใจของตนให้เศร้าหมอง ผู้เชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม เชื่อต่อวิบากของกรรม เชื่อต่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ ท่านไม่ทำบาปทั้งในที่ลับ และในที่แจ้งโดยเด็ดขาด คำว่ากรรม คือการเชื่อว่า การทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เชื่อผลของกรรม เมื่อเหตุคือการกระทำมี ผลก็ต้องมี เป็นสิ่งที่เราผู้ทำต้องรับเอาผล ส่วนวิบาก ต้องไปติดตามไปเป็นสิ่งที่เราผู้ทำกรรมดี หรือกรรมชั่วต้องเสวย เป็นหน้าที่ของเรา พระพุทธเจ้าตรัสสอนอย่างนี้ เหตุที่พระองค์ตรัสสอนอย่างนี้ เนื่องจากพระองค์ตรัสรู้ตามกฎของกรรมอันแท้จริง ฉะนั้นผู้เชื่อต่อกรรมและผลของกรรม จึงไม่กล้าทำบาป ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ท่านทำแต่คุณงามความดี ประพฤติกายสุจริต วาจาสุจริต ใจสุจริต กายสุจริต ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดมิจฉากาม วาจาสุจริต คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดคำสำราก เพ้อเจ้อเหลวไหล ใจสุจริต คือใจไม่โลภ ใจไม่โกรธ ใจไม่หลง เมื่อมีใจไม่โลภ ก็เป็นผู้มีศรัทธาเชื่อต่อกรรม เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เชื่อว่าทำบุญได้บุญ ทำบาปได้บาป เมื่อมีศรัทธาเชื่อต่อกรรมเช่นนี้ ก็ยินดีในการบำเพ็ญบุญกุศล ผู้ไม่มีความโลภ ยินดีในการบำเพ็ญทาน เพราะกำจัดมัจฉริยะ ความตระหนี่ถี่เหนียว ออกจากจิตจากใจของตนเสียได้ เห็นว่าการบำเพ็ญทาน ทำบุญกุศล เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆ เป็นผลที่ตนจะต้องได้รับ เป็นวิบากที่ตนจะต้องเสวยไปตามคติต่างๆ ถ้าตนยังไม่สิ้นกรรม บุญกุศลที่ตนได้ทำไว้ ก็จะเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้เราไปเกิดในคติที่ดี ผู้ไม่มีความโลภ ย่อมเป็นผู้มีศรัทธา ความเชื่อมั่นว่า ทำบุญได้บุญ ทำบาปได้บาป แล้วเป็นผู้ยินดีในการบำเพ็ญทานให้เกิดมีเกิดขึ้น บำเพ็ญทานให้มากขึ้น ผู้ไม่มีความโกรธในที่ลับ คือใจ ไม่มีความโกรธ ความอิจฉาอาฆาตมาตร้ายใคร ย่อมยินดีในการรักษาศีล ให้เกิดขึ้นให้มีขึ้น เพราะศีลเป็นเครื่องชำระความโกรธออกจากใจของตน ให้บริสุทธิ์หมดจด ไม่มีมลทินเครื่องเศร้าหมอง เมื่อใจไม่มีความโกรธแล้ว ใจของเราก็บริสุทธิ์เท่านั้น เมื่อใจของเราบริสุทธิ์ คติของเราก็เป็นอันหวังได้ นี่ผู้เชื่อต่อกรรม เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำบุญได้บุญ ทำบาปได้บาป ท่านจึงยินดีในการบำเพ็ญทาน ยินดีในการรักษาศีล ยินดีในการเจริญภาวนา ผู้มีใจไม่มืด ไม่หลง เชื่อต่อผลของการภาวนา เพราะการภาวนาชำระความหลงออกจากใจของตน ที่มันมืดมนอนธการ ให้รู้แจ้งตามเป็นจริงที่มันเป็นอยู่ นี่แหละ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม เชื่อวิบากของกรรม เชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนไปตามกฎของกรรมที่เป็นจริง ท่านสอนให้พวกเราบำเพ็ญทานให้เกิดให้มีขึ้น สอนให้พวกเรารักษาศีล คือรักษากายและวาจาของเราให้บริสุทธิ์ รักษาใจของเราให้บริสุทธิ์ สอนให้พวกเราบำเพ็ญภาวนา เจริญภาวนา เห็นตามความเป็นจริง ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์และไม่ประโยชน์ ท่านสอนให้พวกเราภาวนาเจริญอยู่ทุกวัน การภาวนานี้เป็นเครื่องชำระความหลง ความมืดออกจากใจของเรา ไม่ให้ใจของเราเพลิดเพลิน ติดเตร่ลุ่มหลงไปตามอารมณ์ต่างๆ ไม่ให้ลุ่มหลงอยู่ในโลกอันนี้ ไม่ให้ลุ่มหลงอยู่ในอัตภาพร่างกายอันนี้ รูปอันนี้ ท่านสอนให้พวกเราภาวนาง่ายๆ ไม่ต้องไปศึกษาเล่าเรียนให้มาก ให้ลำบากอะไร ท่านสอนง่ายๆ วิธีของท่านคือ ท่านสอนให้พวกเราภาวนาให้ง่าย ให้ภาวนาว่า ให้พิจารณาดูตัวของเราเองนี้ว่า ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต ให้พิจารณาดูตัวเราก่อนนี้ว่า เรามีความแก่อยู่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้อยู่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต ให้พิจารณาให้เห็นว่า เรามีความตายอยู่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ และพิจารณาให้เห็นว่า เราจะพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป พิจารณาเข้าไปอีกให้เห็นว่า เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่ว บุญหรือบาป คุณหรือโทษ ประโยชน์หรือไม่ประโยชน์ ในเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เราได้ทำกรรมอะไรไว้ทางกาย ทางวาจา ทางใจ ดีหรือชั่ว กรรมนั้นแล จะเป็นที่พึ่งของเรา กรรมนั้นแล จะได้เป็นทายาท คือติดตัวของเราไปทุกภพทุกชาติ ทุกคติ ทุกกำเนิด สิ่งอื่นหาได้ที่ติดตัวเราไปไม่ คือทรัพย์สมบัติ ลาภยศ สรรเสริญ ความสุขอันเกิดแต่ลาภ แต่ยศ แต่สรรเสริญก็ดี วัตถุภายนอก มีข้าวของเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ตายแล้วเอาติดตัวของเราไปไม่ได้ แม้แต่ตัวของเราทุกชิ้นทุกอัน ตายแล้วเขาก็เผาทิ้ง ติดตัวเราไปไม่ได้ นี่ท่านจึงสอนว่า เราจะได้พลัดพรากจากสิ่งที่เรารักที่ชอบใจทั้งสิ้นไป เมื่อเราพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ชอบใจไปแล้ว เรามีสมบัติอะไรติดตัวของเราไป ก็มีกรรมนั่นแหละ ท่านจึงว่ากรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือกรรมนั้นจะเป็นทายาท คือเราจะได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เพราะฉะนั้น ท่านจึงให้บำเพ็ญแต่กรรมที่ดี กรรมที่เป็นบุญเป็นกุศล มีบำเพ็ญทานให้เกิดขึ้นให้มีขึ้น รักษาศีลให้เกิดให้มีขึ้น ภาวนาให้เกิดให้มีขึ้น ถ้าเราเป็นผู้เชื่อต่อกรรม และผลของกรรมอย่างนี้ ย่อมปฏิเสธกรรมอันชั่ว เลิกละก่อกรรมอันชั่ว ย่อมยินดีบำเพ็ญแต่กรรมที่ดีให้เกิดขึ้นให้มีขึ้น บำเพ็ญทานให้มี บำเพ็ญศีลให้มี บำเพ็ญภาวนาให้เกิดให้มีขึ้น แต่นี้ต่อไป ผลของกรรมที่ดีเราได้บำเพ็ญไว้ ถ้าเราตายไป เราก็มีสุคติโลกเป็นที่ไป ถ้าเราขยันขันแข็ง หมั่นเพียรไม่ย่อท้อ ไม่ท้อถอย ก็อาจจะได้สำเร็จพระนิพพานสมบัติ โดยไม่มีทางสงสัย โอวาทครั้งสุดท้าย หมายเหตุ พระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ แห่งวัดเจติยาคีรีวิหาร ได้เทศนาแก่คณะนิตยสารคนพ้นโลก เมื่อวันเสาร์ที่ ห้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แต่ก่อนที่ท่านจะละสังขาร เนื่องจากเครื่องบินตก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีความดังนี้ กำหนดใจให้สงบก่อน หักความร้อน ความวุ่นวายของจิต คำว่าพ้นโลกนี้ คือหมายถึงว่า พ้นไปจากโลกอันนี้ โลกนี้มีอยู่สามโลก ที่ธรรมะเรียกว่าโลก คือกามโลกหนึ่ง รูปโลกหนึ่ง อรูปโลกหนึ่ง มีเท่านี้ที่เรียกว่าโลก ทีนี้ขณะคนพ้นโลก คือพ้นจากโลกทั้งสามนี้ คือพ้นจากกามโลก รูปโลก อรูปโลก และทางที่จะพ้นจากกามโลก รูปโลก อรูปโลกนั้นเป็นอย่างไร ท่านก็แสดงในมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ย่อลงมาก็คือทาน ศีล ภาวนานี้เอง ทานศีลภาวนานี้เป็นทางพ้นโลกทั้งสาม เหตุไฉนจึงเป็นทางพ้นโลกทั้งสาม เราจะบำเพ็ญทาน ศีล ภาวนาประเภทใดนี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระอานนท์ในสิริมานัตสูตร โดยย่อๆว่า ดูก่อนอานนท์ ท่านที่จะพ้นโลกทั้งสาม คือกามโลก รูปโลก และอรูปโลกนี้ เมื่อบุคคลผู้มีศรัทธา ความเชื่อก็เลื่อมใส บำเพ็ญในทาน ศีล ภาวนา ไม่ต้องพูดถึงศีลสมาธิปัญญา อันบุคคลผู้ที่บำเพ็ญทานศีลภาวนา เป็นผู้แสวงบุญนั้น เพื่อลาภสักการะ หรือเพื่อยศ เพื่อความสรรเสริญ เพื่อความสุขในกามโลก รูปโลก อรูปโลกนี้ ยังไม่ได้จัดเข้าเป็นข้อปฏิบัติ ที่ให้ถึงธรรมปฏิยัติโดยแท้ ยังไม่พ้นจากโลกได้ เพราะธรรมเหล่านี้อยู่ในโลก ความมีลาภก็มีอยู่ในโลก ความมียศก็มีอยู่ในโลก ความเสื่อมลาภก็มีอยู่ในโลก ความเสื่อมยศก็มีอยู่ในโลก ความเสื่อมความสรรเสริญก็มีอยู่ในโลก ความนินทาก็มีอยู่ในโลก ความสุขก็มีอยู่ในโลก ความทุกข์ก็มีอยู่ในโลก ทีนี้ผู้บำเพ็ญทาน ศีล ภาวนานี้ หวังลาภสักการะหรือหวังลาภหวังยศ หวังความสรรเสริญ หวังความสุขนั้น ยังไม่จัดเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงธรรมอันเป็นที่ดับทุกข์ ยังไม่พ้นโลก ผู้บำเพ็ญทาน ศีล ภาวนา เมื่อเป็นผู้ที่มุ่งหวังที่จะทำลายกิเลสตัณหา อันเป็นตัวเหตุปัจจัยให้เกิดทุกข์อยู่ร่ำไป ให้เกิดอยู่ในกามโลก รูปโลก อรูปโลก นี่จึงเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงธรรมอันเป็นที่ดับทุกข์ ถ้าผู้บำเพ็ญทาน ศีล ภาวนา คือผู้แสวงบุญ มุ่งหวังที่จะต้องทำลายกิเลส ตัณหา อันเป็นตัวเหตุตัวปัจจัย เป็นตัวกรรมวัฏ และกิเลสวัฏ เป็นตัวสมุทัย เป็นตัวให้เกิดทุกข์ นี่จึงจะพ้นไปเสียจากโลกทั้งสามได้ การที่จะพ้นไปเสียจากโลกทั้งสาม คือทาน ศีล ภาวนานี้เท่านั้น ฉะนั้นการบำเพ็ญ ท่านว่าศีล ภาวนา ถ้าไม่มุ่งหวังที่จะทำลายกิเลสตัณหาแล้ว มันก็ไม่พ้นเสียจากโลกได้ เมื่อไม่พ้นเสียจากโลกได้ ส่วนบุญที่เกิดจากการบำเพ็ญทาน ศีล ภาวนานั้น มีอยู่หรือไม่ มีอยู่ ได้รับผลอยู่ ไม่ปฏิเสธว่าไม่ได้รับ ได้รับผลอยู่ แต่ได้ผลเพียงมนุษย์สุข สวรรค์สุขเท่านั้น ไม่พ้นไปจากทุกข์ เพราะเหตุไม่ได้เจตนาที่จะทำลายกิเลสตัณหานั้นให้สิ้นไปหมดไป จึงไม่พ้นทุกข์ สุขที่ได้รับจากการบำเพ็ญทาน ศีล ภาวนามีอยู่ มีมนุษย์สุข สวรรค์สุขเท่านั้น แต่ไม่พ้นไปจากทุกข์ ส่วนการบำเพ็ญทาน ศีล ภาวนา เพื่อมุ่งหวังที่จะทำลายกิเลสตัณหาอย่างเดียว ให้หมดไปให้สิ้นไป ให้ดับไป ไม่มุ่งหวังอะไร สุขก็ได้ ทุกข์ก็พ้น ให้พากันมุ่งหน้ามุ่งตา ทำลายกิเลสตัณหา ให้ออกไปจากจิตของเราเท่านั้น ให้หมดไปสิ้นไป จึงจะพ้นไปเสียจากโลก ธรรมที่จะพ้นไปเสียจากโลก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเบื้องต้นประวัติของท่าน ท่านแสดงในอริยมรรคปฏิปทา ประกอบไปด้วยแปดประการนี้เอง ดังจะนำมาแสดงโดยย่อๆ เพียงข้อต้นคือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโป ความดำริชอบ เพียงแค่นี้ ความเห็นชอบ เห็นสิ่งที่เป็นเหตุให้พ้นไปเสียจากโลกนี้ ท่านเห็นอย่างไร ความเห็นชอบนั้น คือเห็นความเกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ คือเห็นตัณหา ความอยาก อันทุกข์ทั้งหลาย ทุกข์ในกามโลก รูปโลก อรูปโลก ที่จะปรากฏขึ้น ก็เป็นเหตุแห่งตัณหา คือความอยาก ฉะนั้นธรรมเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ท่านจึงเจาะจงบ่งชื่อตัณหาว่า ยายังตัณหา ตัณหา ความอยากนี้ เป็นเหตุให้เกิดกามภพ รูปภพ อรูปภพ ไม่มี มีแต่ปัญหาเท่านี้ ความยินดี ความกำหนัด ความเพลิดเพลินลุ่มหลง ฮึกเหิมตามความกำหนัด ความยินดี คือความใคร่ ความรัก ความปรารถนาในกาม ความทะเยอทะยานอยากโน่นอยากนี่ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ความไม่อยากมีอยากเป็น ในสิ่งที่ตนไม่ชอบ ไม่พอใจ ตัณหา คือความอยากเหล่านี้ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่พ้นไปจากโลกได้ หรือไม่พ้นจากกามโลก รูปโลก อรูปโลกได้ เพราะเหตุแห่งตัณหา มีปัญญา สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบรู้ชอบ ในธรรมเป็นที่ดับทุกข์ ความทุกข์ทั้งหลายที่จะดับไป ความเห็นว่าต้องทำตัณหานี่แหละให้สิ้นไป ดังที่ท่านตรัสว่า ธรรมอันที่ดับทุกข์นั้น คือทำตัณหาความอยากนี่แหละให้สิ้นไป ดับตัณหาความอยากนี่แหละ โดยไม่เหลือนั้นๆ เสียให้สิ้นไปจากใจของตน พึงละ พึงสาง พึงสร้าง พึงปลดปล่อย ตัดขาดจากตัณหา คือความอยากนี้นี่แหละให้สิ้นไป ทุกข์จึงจะดับ เพราะเหตุแห่งตัณหา เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าผู้ใดต้องการจะไปจากทุกข์ พ้นไปจากโลก กามทุกข์ รูปทุกข์ อรูปทุกข์ ก็ต้องดับเสียซึ่งตัณหาให้หมด ให้สิ้นไป เราจึงจะพ้นจากโลกได้ นี่ปัญหาสัมมาทิฏฐิ ปัญญาสังกัปโป ท่านรู้ธรรมอันเป็นที่ดับทุกข์ ด้วยประการอย่างนี้ ปัญญาสัมมาทิฏฐิ ความรู้ชอบความเห็นชอบ ในการปฏิบัติให้ถึงธรรมอันเป็นที่ดับทุกข์ ย่นลงก็คือทาน ศีล ภาวนา หรือศีลสมาธิปัญญานี้ การบำเพ็ญทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ถ้าไม่มุ่งหวังที่จะทำลายกิเลสตัณหาให้หมดไป ให้สิ้นไปแล้ว ก็ไม่มีทางพ้นไปจากทุกข์ พ้นไปจากโลกนี้ได้ ถ้าเราบำเพ็ญทาน ศีล ภาวนา มุ่งหวังที่จะทำลายกิเลสตัณหาอย่างเดียวให้หมดสิ้นไป คือที่ว่าพ้นไปจากโลก เป็นข้อปฏิบัติถึงธรรม อันที่ดับทุกข์โดยแท้ ไม่ต้องมีความสงสัยเลยดังนี้